私が勝つのは当たり前でしょ。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง NT Gamer ในเกม Destiny Child นะครับ ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ กับกิจกรรมของ Ragna Break ในซีซั่นที่ 15 นะครับ ในชื่อตอนว่า Les Miserables <laughs> แอบอ่านยากนิดนึงนะฮะ จริงๆก็มีภาพยนตร์นะชื่อนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่เคยดูนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคำนี้มันแปลว่าอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องไปดูเนื้อเรื่องของ Destiny Child กันอีกทีนะครับนะ ก็สำหรับรอบอัปเดตรอบนี้อาจจะไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันผ่านช่วงกิจกรรมของ วาเลนไทน์กับตรุษจีนนะครับ ซึ่งเกมก็แจกหนักพอสมควรนะ แจกไปพอตัวเลยล่ะครับนะฮะ ก็วันนี้ผมมีตั๋วนะครับ 5 ดาว 6 ใบ แล้วก็ตั๋ว 5 ดาวของ 5 ธาตุอย่างละใบนะ รวม 11 ใบ เดี๋ยวมาเปิดกันช่วงท้ายคลิปนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับตัวที่อยู่บนหน้าจอนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชายใหม่ในประจำกิจกรรม Ragna Break ซีซั่นที่ 15 นี้นะ ชื่อ <laughs> วิรูปะ <laughs> วิรูป้านะ วิรูป้า ก็ผมขอเรียกวิรูป้าแล้วกันนะครับ มันเรียกตามภาษาไทยแล้วมันแปลกๆอ่ะวิรูปะนะครับ เอาวิรูป้าแล้วกันนะครับ ก็เป็นสายโจมตีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยนะฮะ เราไปเริ่มที่ Ragna Break กันก่อนนะครับ คือบอกเลยว่าบอสโหดมาก คือดูชุด skill บอสแล้วกุมขมับเลย <laughs> ว่าจะเล่นยังไงดีเนี่ยนะ ก็เอาคร่าวๆก่อนนะฮะ ก็คือบอสเนี่ยโจมตี 2 ตัวนี่คือปานี้มากนะ ตี 2 ตัวนะครับ เล็งไปที่ตัวที่ติด debuff ก่อนนะครับ แล้วก็มีโบนัส damage ด้วยนะ กับศัตรูที่ 2 ตัวที่ติด debuff นะครับ cooldown slide skill เนี่ยโดนบวกเพิ่ม 3 วิครับ กับฝั่งเรา 3 คนนะ โดยโฟกัสไปที่ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดก่อนนะ และยังสร้าง debuff death heal ด้วย คือกะไว้แล้วถ้าบอสเป็นสาย healer เนี่ย มันต้อง death heal แง่เลยนะครับ ปริมาณเป้าหมายนี่ปลุกแปลงเป็นความเสียหายนะ ยกเว้นดูดเลือด คือรอบนี้ไม่รู้จะเอาเอโปนามาช่วยได้หรือเปล่า เพราะเป็นธาตุไฟด้วยนะ แก่ศัตรู 3 ตัวที่ติดพิษนะครับ นาน 20 วิ โอ้โห ดูดิ คือแบบเถื่อนมากอะ่ะ เพิ่ม cooldown นะครับ ใน slide skill 3 วินะ แล้วก็ติด death heal ตั้ง 20 วินะครับ แล้วก็มานี่นะ slide skill เธอนะครับ เจอระยะเวลา debuff บวก 50 นะครับ คือพูดง่ายไอ debuff ที่เธอติดไว้ทั้งหมดเนี่ยนะ โดนบวก 50% ก็คือนานขึ้นอีกครึ่งเท่านะครับ นาน 20 วิเป็น 30 วินะ นาน 14 วิกลายเป็นนาน 21 วิ ติดพิษพิษนี่ไม่ใช่พิษแบบพิษธาตุน้ำนะนี่มันพิษแบบเลือดพิษนะครับแต่คือไม่รู้ว่าทำไมบรรยายแค่นี้นะความเสียหายต่อเนื่อง250หน่วย นาน2วิซึ่งจริงๆแล้วเลือดพิษนะครับ ต้องบอก ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะแล้วก็ไม่คุ้นกับไอ้เจ้าพิษสีม่วงนะมันคือ จะมีจริงๆมันจะมี debuff อีกตัวหนึ่งแฝงอยู่ในนั้นคือเวลาเรา heal แล้วจะเพิ่มได้แค่ครึ่งเดียวสมมุติเรา heal เพื่อนได้ปกติได้ 1,000 เนี่ยมันจะเหลือ heal ขึ้นแค่500นะครับไอ้เลือดพิษเนี่ย เขาเรียกว่าเลือดพิษนะครับ คือ มันเป็นพิษแหละแต่ว่าพิษมันไม่เด้งเหมือนธาตุน้ำนะมันจะเด้งเป็น2วิเหมือนเลือดออกครับแต่ว่าติดพิษคือแบบ เขาเรียกอะไรฟื้น HP ได้ครึ่งเดียวอะนะครับนาน24วินะแล้วก็ปริมาณการชาร์จเกจลบ80กับศัตรู2ตัวที่กำลังโจมตีสูงสุด คือฮิวก็ไม่ได้ตีก็ไม่ออกคือแบบ แล้วมาดูได้ skill นะโดนทุกตัวแล้วเธอจะติดดาบ2คมพลังโจมตีเพิ่มขึ้น50พลังป้องกันลดลง10ยกเลิกผลเมื่อผ่านไป30วิ คือแบบปล่อยได้ skill เสร็จ turn หน้าตีหนักขึ้นนะครับ Leader Buff ต้านทาน debuff บวก40ระยะเวลาติด debuff ลดลง60แล้วก็มอบพลังป้องกัน skill ทั้งหมด 80% ยกเว้นธาตุจุดอ่อนก็คือธาตุน้ำนะครับไม่สามารถใช้ buff การโฟกัสได้คือ heal ไม่ต้องพูดถึงนะครับออกโรงไม่ได้ เก็บไปเลย <laughs> คือ ชุด skill โหดมากนะเอาจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูคำใบ้จากชายใหม่แล้วก็ตู้กาชากันนะ เดี๋ยวก่อนไปนะครับเรามาดูนะของในร้านหน่อยนะครับก็ ตรง stage 1กับ5นะครับจะมีหลอเฟนะครับ ตัวชายที่เป็นบอสนั่นเองก็คือเป็น healer ธาตุไฟนะครับแล้วก็อันนี้มีชุด item นะก็จะมี อาวุธเป็น อันนี้ดาบของวิลูป้านะครับก็จะเป็นโจมตี critical นะ อันนี้ก็เป็นชุดเกราะนะครับ ก็จะเป็นสายเน้น HP นะครับนะแล้วก็ ตัวเครื่องประดับนะครับเป็นหูฟังของวิลูป้าอันนี้ก็จะเป็น HP ป้องกันนะครับนะ คือเถื่อนมากจริงบอกเลยตัวนี้นะต้อง buff HP เยอะๆอ่ะเยอะๆเลยนะ ฮะ มาดูนะตรงนี้มีภารกิจนะครับก็คือถ้า ทำภารกิจครบ39นะ39ภารกิจนะครับก็จะได้รับหลอเฟเพิ่มอีกตัวหนึ่งเท่ากับว่าจะมีหลอเฟทั้งหมด3ตัวนะครับคือได้บวก2แน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมRagna Break ในรอบที่15นี้นะสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโลกกลางคืนกันนิดนึงนะครับ ที่ มีมาใหม่นะก็จะมีนี่นะฮะไปส่อง skin น้องๆเขานิดนึง ส่องอีกแล้ว นะฮะก็จะมีนี่คือของวิลูป้านะครับไม่รู้ใครมัดเธอนะ <laughs> แล้วก็อันนี้ของหลอเฟครับนี่นะครับนะก็ดูน่ารักนะ มา ร้านค้านะครับก็จะมี เนี่ยครับเป็นแพ็คของวิลูป้านะครับแล้วก็มีตัวอัญเชิญ สายโจมตีนะฮะนี่นะครับ ตัดเป็นสายโจมตีคือแบบไปลุ้นเอานะ แล้วก็ นี่คือ แพ็คของ Ragna Break นะครับที่ดีที่สุดนะเดี๋ยวเราไปดูที่ตู้กาชากันด้วยนะครับมันก็จะมีแล้วนี่คือเป็นโซคาต้าใบใหม่1ใน2ใบที่ออกมาในรอบนี้นะก็คือความเดือดดาลของอีฟคืออีฟโมโหนะเพราะว่า เลโอล่วงนะครับไม่รู้เพราะใครเดี๋ยวต้องไปดูในเรื่องนะฮะอันเนี้ย ให้ stat HP โจมตีซึ่งแบบตอบโจทย์กับ Ragna Break นี้เลยโดยเฉพาะเลยบอกเลยนะฮะการ์ดใบเนี้ย แล้วก็ option ก็คือธาตุน้ำ ก็คือเมื่อสวมใส่แล้วจะเพิ่มความเสียหายจาก trap skill 10% นะครับ คือโอ้โหมันชัดมากคือแบบ ต้องเอา trap <laughs> ต้องเอา trap อ่ะจริงนะ นะฮะ นั่นก็จะเป็นของมาใหม่นะครับมาขายนะ ฮะ เดี๋ยวนะขอวนไปดู บอสอีกนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันจะมี cooldown slide skill เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นปัญหานะถ้าเกิดเราใช้ slide skill เนี่ยมันจะหนืดมากมันจะโดนไป3วินะครับ เนี่ยตัวเนี้ยแหละแล้วก็ไอเนี้ยชาร์จเกต-80จะเป็นสไลด์จะ trap ก็โดนทั้งคู่นะครับนะ โลกกลางคืนมีอะไรอีกไหมนะครับก็ เดี๋ยวมาดู skin นิดนึงนะฮะ มี skin ของวิลูป้านะครับแต่ตัวนี้คือผมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งมาซื้อนะครับ อย่าเพิ่งซื้อเพราะว่ามันจะมีอยู่ในหลังจาก stage 5ของ Ragna Break ไปแล้วเนี่ย จะมีให้ขายนะครับจะมีให้ขายแล้วก็ ไอ้มีให้ซื้อไม่ใช่มีขายมีให้ซื้อเอาเหรียญ Ragna Break ซื้อได้นะครับแล้วก็ อาจจะได้รับจากกล่องแพลตินัมด้วยนะครับเผื่อใครโชคดีได้รับก่อนก็ไม่ต้องไปซื้อนะฮะงั้นแนะนำว่า skin นะครับ เอาไว้ลุ้นจนถึงวันสุดท้ายเลยก่อนปิดกิจกรรม Ragna Break นะว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆนะครับค่อยเอาเหรียญ Ragna Break ไปซื้อนะจะได้ไม่เปลืองนะครับ นะเอาเหรียญ Ragna Break ไปฟาร์มเป็นทองก็ได้นะ นอกนั้นก็มีในห้องสมุดเฮคาทีนะครับ
珍しいジャンルの本を探してるのね。
ก็มีตอนใหม่เข้ามานะเป็นตอนปลุกพลังของวิลูป้าแล้วของหลอเฟแล้วก็อ๋อ
それならこっちよ。
Les Miserables แปลว่าเหยื่อธรรมเนาะอันนี้ผมแปลตามที่เขาแปลเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อเรื่องแต่ว่าไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะว่าไปเล่นใน Ragna Break ได้นะครับ
さよならは別れじゃなくて、
นะในส่วนของ
また会うための約束。
โลกใต้ดินก็มีประมาณนี้เท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมอื่นๆกับ Mission Pass กันนิดนึงนะครับ เอาไป Mission Pass ก่อน Mission Pass รอบนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็จะมี เปิดวิลูป้าถ้าไม่ได้ มีของแถมซึ่งผมเปิดไป6รอบได้มาตัวเดียวนะครับนะ เสียงอ่อยๆหมดแรงนะฮะ รับไปแล้วกัน skin นะครับออนเซนนะ แล้วก็ อันนี้ผมดันมาจน 6 ดาวแล้วนะครับ ก็มารับภารกิจตรงนี้ไปมีคริสตัล1,500แล้วก็เลเวล60 ก็จะมี skin ออนเซนอีกนะครับ มีออโรรา5ดาว แล้วก็มี สถานที่งีบหลับระดับ 5 ดาว นะครับ แล้วก็ถ้าบวกก็จะเป็นตามนี้นะ ก็จะมีของทั้งวิลูป้าและของหลอเฟนะครับนะยังไงก็อย่าลืมทำภารกิจตรงนี้กันด้วยนะครับ บางคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมผมดันเร็วจังนะเซิร์ฟมันเพิ่งอัปเดตมาปุ๊บนี่มาถึงปุ๊บเลเวล50 ผมดัน 6 ดาวแล้วเรียบร้อยนะ เพราะว่า ผมฟาร์มเยลลี่นะครับ มาจากกิจกรรมที่แล้วนะ ของ Narrative Dungeon ของยูรอสกับยูมีนะครับ ซึ่งฟาร์มมาเยอะพอสมควรนี่ยังเหลือเลยนะครับ เดี๋ยวใส่อีกเนี่ยยังเหลือตั้งเยอะเลยนะครับ นะผมฟาร์มมาเยอะมากนะครับ เพราะว่า กะว่ารีบเอามาอัพรีบเอามาใช้เลยนะ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกิจกรรมที่เหลืออีก 2 กิจกรรมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของ background ด้วยนะ ใครสังเกตเห็นหรือเปล่า นะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ 10 ล้านดาวน์โหลดของเกม Destiny Child Serve Global ครับ เย้ ผมไม่มีซาวปรบมือนะปรบมือกันเองนะ <laughs> นะก็เวลาไปเล่น Story Mode นะครับ หรือว่าไปเล่นเนื้อเรื่องของ Ragna Break ก็แล้วแต่นะครับ มันจะ drop ตั๋วนี้มานะฮะเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยพอครบ 5 ใบนะครับ ก็ จะสามารถมาแลก กล่องสุ่มนี่นะครับ 1 วันมีได้แค่ 5 ใบนะ ไม่ต้องไปตีฟาร์มนะครับ มันทำไม่ได้นะ วันนี้ครบ 5 ใบมันก็จะไม่ drop แล้วนะครับ พรุ่งนี้มันค่อย drop นะอีก 5 ใบนะครับ ไม่ต้องฟาร์มนะครับนะตั๋วใบนี้ฟาร์มไม่ได้ นะครับ ก็จะมีเนี่ยแพ็ค1เป็นตั๋ว 5 ดาวกับตั๋ว 3-5 ดาวคูณ10นะ แล้วก็แพ็ค2ก็มี มาเศษมณีแก่นแท้นะครับ แพ็ค3เป็น อุปกรณ์ในการ craft item แบบ craft ได้เลยนะครับ นะอย่างละ 33 ชิ้น แล้วก็แพ็ค4เป็นคริสตัล1,000 เพชรโลหิต10 เม็ดคือแบบแพ็คไหนก็ได้เอาหมดนะ รอบนี้ ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมรับเลยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดลุ้นกัน แล้วก็พอครบ 14 วันนะครับ จะได้นี้เลยนะครับ เขาก็ช่างรู้ใจรู้ใจจริงๆนะ เอากล่องแบบ มณีแก่นแท้สายโจมตีมาให้อ่ะ นี่โอ้โห คือแบบ โอ้ย ช่าง รู้ใจจากแน่เนาะนะมานะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น White Day นะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆรู้จัก White Day กันไหมเอ่ยนะครับ อันนี้ในบ้านเราจะไม่มีแล้วก็ไม่นิยมกันนะ แต่ว่า ในประเทศแถบยุโรปรวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะครับ เขาจะ มี White Day กันก็คือ Valentine Day นะครับ วันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวันที่ ผู้ชาย ใช่ไหมนะ ผู้ชายให้ของขวัญผู้หญิง แต่ White Day เหมือนจะเป็นวันที่ผู้หญิงให้ของขวัญผู้ชายกลับก็คือวันที่ 14 มีนา นั่นเองนะครับ มันก็เลยมาตกช่วงเวลานี้ คือไม่แน่ใจนะชายให้หญิงหญิงให้ชายครับ ถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยด้วย แต่เลยประมาณนี้แหละมันสลับด้านกันกับ Valentine Day นะครับนะ มันก็เลยจะเป็น โซกาต้าอีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นปริซึมนะ ก็คือเป็นรูป ของขวัญของเลโอนะครับ คือมันต้องมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอีฟกับเลโอแน่ๆนะ เป็น HP Critical นะฮะ แล้วก็ ตัว option เนี่ย เมื่อสวมใส่แล้วจะเพิ่มความเร็วครั้งสุดท้าย 600 ใน PVP ซึ่ง เอาจริงๆ ตอนนี้บอกตรงนะครับคำว่าความเร็วครั้งสุดท้ายเนี่ยผมเองก็ไม่ get นะ แต่เดาว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับความเร็วก็คือการเพิ่มความเร็วนั่นเองนะ เดาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันหมายความว่ายังไงกันแน่นะ เดี๋ยวยังไงจะพยายามหาข้อมูลมาให้นะครับสำหรับ option ของโซกาต้าใบนี้นะครับนะก็รับได้นะครับก็จะมีเนี่ยโซคาต้าของเลโอเนี่ย1 2 3 4นะครับ4ใบตรงนี้5ใบตรงนี้เป็นปริซึมนะครับ ถามว่าทำไมถึงให้อะไรมาแบบนี้นะครับ ก็คือการที่มีไอเนี้ยตัวเดิมเนี่ย5ใบนะครับ เนี่ยมันสามารถ ทำให้การ์ดใบหนึ่งเนี่ยกลายเป็นบวก5ได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเอาการ์ดที่มีหน้าตาซ้ำกันเนี่ย ไปบวกใส่ให้เนี่ยมันจะใช้แค่ใบเดียวมันจะขึ้น1ขั้นเลย มันไม่เหมือนเอา5ดาวใบอื่นมาใส่นะครับ ต้องใช้5ใบจะขึ้น1ขั้น นะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมนะครับที่เพิ่งเริ่มเล่นอาจจะงงๆ แต่ผมแนะนำว่าให้เก็บไปก่อน อย่าเพิ่งไปทำอะไรกับการ์ดพวกนี้นะนี่เนี่ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับการ์ดเลโอนะครับ เก็บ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 ให้ครบ8วันนะครับ จนได้ไอเนี้ย5ใบแล้วได้ปริซึมมานะ เอาปริซึมเป็นตัวตั้งต้นนะครับ แล้วก็จับไอ้เจ้า5ใบเนี้ยบวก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 เข้าไปให้การ์ดปริซึมตัวเนี้ยกลายเป็นบวก5นะครับ มันก็จะแรงที่สุด ถ้านะอยากเก็บไว้แค่ใบเดียวนะครับ อยากเก็บไว้แค่ใบเดียว แต่ถ้าเกิดอยากเก็บไว้หลายๆใบ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ตามศรัทธาเลยนะครับ ก็สะสมไว้นะครับ เดี๋ยวผมรับก่อนเลยนะ นี่เรียบร้อยครับ นี่ผ้าขนหนูด้วยก็ของแจกค่อนข้างโอเคนะทำไมรีบปิดอ่ะ นะครับ ก็มีเนี่ยมีโอนิกส์นะครับ มีโคม มีหัวใจนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่ login เข้ามารับ <laughs> นะครับเท่านั้นเองนะ ฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู คำใบ้กันดีกว่านะ ก็คือตัวชายใหม่นี่นะครับ คือแน่นอนอะว่าเป็นชายใหม่ที่ออกมาในกิจกรรม Ragna Break เพราะนั้นคือ skill ชุด skill มันจึงเอื้อทั้งหมดนะครับ แต่ว่า ก็ต้องปั้นอะนะบอกเลยก็ต้องปั้นคือเดี๋ยวมาดูแท็บนะแท็บของวิลูป้าเนี่ยคือตี3ครั้งนะครับมีความเสียหายไม่สนพลังป้องกันและโบนัส damage กับศัตรูธาตุไฟ แล้วมันมีตรงนี้นะในเลสนะครับสร้างโบนัส damage 54,000นะครับแก่ศัตรูธาตุไฟหากมี buff ที่เกี่ยวกับเวลาติดตัวเธออยู่ นะครับ คือตอนนี้ดูคร่าวๆนะคือบอสอ่ะต้องใช้ Attacker ที่เป็นพวกสายแท็บ ก็คือมีลุงธนาทอสกับมิลูป้าเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ ซาโลเม่แบบใส่มณีครบ12เม็ด คือถ้าเกิดใคร3ตัวนี้ไม่ได้ใส่มณีนะ ก็แนะนำว่าถ้าจะเน้นน่าจะเน้นกิจกรรม Ragna Break ของบอสธาตุไฟนะนี่คือ choice ที่ผมมองว่าน่าจะดีที่สุดเดี๋ยวเราไปดูตรง Ignition กันด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้นะครับมาขอดู skill อีกนิดนึงก่อนนะสไลด์ skill นะครับจะเป็นตัวตี3ครั้งศัตรู1ตัวนะไปโฟกัสที่ธาตุไฟนะครับสร้างความเสียหายไม่สนพลังป้องกัน และใน rest เนี่ยมีโอกาสที่จะบิดเบือนเวลาคือล้าง debuff ทั้งหมดที่เกี่ยวกับเวลานะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการชาร์จเกจให้กับตัวเองนาน2ตาคือเฉพาะตัวเธอเองนะแต่อยู่นาน2ตานะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะใช้สไลด์เนี่ยก็สามารถตั้งสไลด์แล้วก็ tap ๆได้นะครับผมว่า2ตาก็น่าจะเอาอยู่นะสไลด์ tap ๆนะฮะ ตัว Leader Buff ก็ค่อนข้างน่าใช้นะครับปริมาณการชาร์จเกจบวก 15% กับพันธมิตรธาตุน้ำแล้วก็ใน raid ยังลดเวลา cooldown skill อีก2วิคือแก้ทางบอสกันเลยแหละนะครับ บอกเลยว่า ทีมงานออกแบบบอสมาชุด skill มาแบบเนี้ยนะครับคือการแบบเราใช้อีฟ เพราะว่าเราใส่มณีกับอีฟกันไปเยอะมากนะ6ดาวเนี่ยคืออีฟเจอชุด skill ของบอสแบบนี้อีฟก็นิ่งเหมือนกันนะเอาจริงๆเพราะว่าหนืดแบบจะโดนแบบล็อกหนืดเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้งานจริงเป็นยังไงเดี๋ยวจะลองนะเดี๋ยวผมจะลองด้วยนะลองหลายๆแบบนะครับนะฮะ เดี๋ยวไปดู Ignition กันนะฮะ พาไปดูเม็ดสุดท้ายเลยนะครับเม็ดสุดท้ายนี่คือตัวสไลด์ skill นะครับเปลี่ยนจากตี3ครั้งเป็น4ครั้ง นะครับ แล้วก็มันไป buff ตัวโอกาสในการที่จะบิดเบือนเวลานะแต่ว่าผมว่าทีเด็ดมันอยู่ที่ตัว trap นะครับก่อนเม็ดสุดท้ายเนี่ยเม็ดเนี้ยมันจะเปลี่ยนเป็น trap ที่ตี4ทีครับเสร็จแล้ว มีความเสียหายไม่สนพลังป้องกันโบนัส damage อีกนะฮะแล้วก็ ใน raid สร้างโบนัส damage ดูได้154,000นี่คือ rank 1 level 10เท่านั้นเองนะครับนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่า ตัว rank 7 level 10เนี่ยมันเท่าไหร่นะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปคุยละเอียดให้อีกทีใน คลิปของ Ragna Break นะฮะแต่ว่านี้เอามาดูความโหดป่าเถื่อนของ วิลูปากันก่อนเนี่ยคือแบบ นิ่งๆมาอีกดอกละเนี่ย150,000คือแบบโหมันต้อง one kill one shot แล้วล่ะนะฮะ นะ อันนี้ได้ skill ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือมาเพิ่มนะครับ ตอนแรกก็ตีโดนศัตรูปกตินะ ตอนนี้มาเพิ่มเป็น มีโอกาสที่จะบิดเบือนเวลานะครับ ให้ตัวเองนาน3ตานะ ก็คือพูดง่ายว่า ป้องกันแบบ buff เวลาเลยแหละนะครับ ตัวเนี้ย คือแก้ทางบอสอะโดยตรงเลยนะครับ ถ้าเกิดแบบผมคิดว่าจะเอา one kill one shot ก็ คงต้องใส่แบบนี้เธอแหละนะฮะ นะ เดี๋ยวเรามาดูตู้กาชากันนะครับ ตู้กาชาแหมเดี๋ยวไปดู <laughs> มันล่นไปข้างล่างแล้ว อันนี้นะครับก็เป็นตู้เฉพาะของวิลูป้าเลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดเปิดแล้ว1ตัวก็คือจะไม่มีโอกาสได้เปิดแล้วนะครับ แต่ว่ามันการันตีคือถ้าเกิดออก5ดาวคือเป็นตัวเธอแน่นอนนะ โอกาสออกก็ 3% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้เดี่ยวของเลโอนะครับ อันนี้ก็การันตีเหมือนกันว่าถ้าเกิดออก5ดาวได้เลโอแน่นอน เพราะนั้นคือ คำใบ้ของทีมงานกำลังจะบอกเราว่า Ragna Break รอบนี้ให้ใช้วิลูป้ากับเลโอนะ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ตู้เดี่ยวนะ ตู้เดี่ยวแต่ว่าอันนี้มี5ดาวตัวอื่นปนแล้วนะ อันนี้ตู้คู่นะครับของวิลูป้ากับเลโอนะครับ แล้วก็มี5ดาวตัวอื่นปนด้วยนะครับ ตีตู้ เบสชายฟอร์ Ragna Break มานะฮะดูนะฮะ คำใบ้ก็คือให้ใช้เลโอนะครับ Attacker มีดีโน่มาด้วยนะ ซึ่งแบบไม่แน่ใจ ว่า คือถ้าไม่ใช้ วิลูป้าให้ใส่ดีโน่หรือ ให้ใส่ทั้งวิลูป้าและดีโน่เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็น่าลองเหมือนกัน แล้วก็ ทิสเบ้นะครับทิสเบ้นี่ก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะ เพราะว่ามันจะหมุนเกจแบบให้กับตัวที่หมุนช้าอยู่อะนะครับ เดี๋ยวไปดูชุด skill กันนะ แล้วก็มีของชุดว่ายน้ำดาบิตัวนี้จะให้พลังดาบสองคมกับพันธมิตรธาตุน้ำนะครับ ก็เรียกว่าชุดนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะ เดี๋ยวไปดูคร่าวๆให้กันนิดนึงนะครับธาตุน้ำ ผมปั้น6ดาวหมดแล้วนะครับทิสเบ้นะครับนี่ ที่มันดูจะตอบโจทย์นะเขาเพราะว่า มันมีการให้เกรด skill เนี่ยกับ พันธมิตร2คนที่มีปริมาณชาร์จเกจ skill นะต่ำสุด นะครับแล้วก็มอบ cooldown สไลด์ skill -2 วิให้ด้วยนะ คือ เรียกว่ามาแก้ทางบอสคู่กับวิลูป้านะครับนะ แล้วก็ใน trap นะครับใน trap ยังเพิ่มปริมาณการชาร์จเกจพันธมิตร1คนที่มีพลังโจมตีสูงสุดก็คือใช้ตัวเนี้ยช่วยได้นะแล้วยังล้าง debuff ออกให้กับสายโจมตีตัวนี้ด้วยนะ คืออยู่ที่ว่าจะใช้อะไรละจะใช้สไลด์ปน trap ก็ได้ละจังหวะนี้นะครับหรือจะ trap ล้วนเพื่อ ป้อนการล้าง debuff ให้กับวิลูป้าเลยล้วนๆแล้ววิลูป้า trap ล้วนๆก็ได้คือมันเป็น ชุดที่แบบเราออกแบบกลยุทธ์ของเราได้เองนะธาตุน้ำนะบอกเลยว่า คือธาตุน้ำตอนนี้หวือหวามากเอาจริงๆในเกมนะครับเหมือน เหมือนแบบลูกรักของทีมงานยังไงไม่รู้นะครับ มาดูเลโอฮะนี่คือเลโอเลโอเนี่ยผมเข้าใจว่ามาให้ช่วยตัวนี้นะ คือเพิ่ม ไอ้เจ้าหม้อบาเรียเนี่ย นะครับให้กับพันธมิตร3คนนะคือถ้าฮิวไม่ได้ต้องดึงหลอดเลือดให้มันขยายอะ หรือแบบกันไม่ให้หลอดเลือดมันลดอะครับนะ คือยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอายังไงกับการฮิวไม่ขึ้นนะครับยืนอยู่ไหมบอสตีแรงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองก่อนนะครับนะอันนี้พามาดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวจะมีแนะนำชายอื่นๆด้วยนะครับสำหรับตัวคนที่ไม่มีนะ นี่ก็ชุดว่ายน้ำดาบินะครับก็จะมีนี่เลยนะฮะตรงสไลด์ skill เนี่ยจะมอบพลังดาบ2คมให้กับพันธมิตรธาตุน้ำสูงสุด5คนเลยนะครับ นะ โอเคนะนี่คร่าวๆนะครับนี่ก็คือคำใบ้ ที่ทีมงานให้เรามา <laughs> ใช่จริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องลองก่อนนะครับ โอเคฮะ แล้วก็ background ใหม่นะครับเขาให้เรามาเลยนะครับก็อย่างที่เห็นหน้าจอคืออันนี้นะครับนี่ทุ่งยามราตรีนะฮะ ผมก็มาใช้โชว์เลยนะครับก็จะ เข้ากับ background sound background music ของรอบนี้มากดวงเวงไงไม่รู้นะครับนะ โอเคครับสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเราไป กดตั๋วกันละกันนะครับเดี๋ยวเช็คก่อนครบไหมนะน่าจะครบนะครับทุกเรื่องราวนะกิจกรรมนะครับRagna Break นะในโลกกลางคืนครบเรียบร้อยนะครับ โอเคนะไป กดตั๋วดีกว่านะครับในช่วงท้ายคลิปนะมีอยู่6ใบกับ5ธาตุนะเอาอะไรก่อนดีเอาไล่ธาตุทั้ง5ก่อนละกันเผื่อมีลุ้นวิรูป้าด้วยเอามา1ใบธาตุน้ำอันนี้ก็ได้มาจากกิจกรรมช่วงตรุษจีนนะครับอย่างการเลี้ยงวัว เฮ้ยได้เนปจูนโอเค ฮะ เฮ้ยได้ชายใหม่ด้วย เทียแมนมาด้วยอีกไหมสักตัวหนึ่งนะธาตุไฟนะ โอ้โหมอร์แกนนะครับ บวกครบไปแล้วธาตุไม้อย่านะบอกเลย อย่าชนะ อย่านะ <laughs> อันนี้ก็บวก6ไปแล้วแต่แอบเสียวจริงๆธาตุไม้นี่ ธาตุแสงครับมาฮะ ใครก็ได้มาธาตุแสงนี่มันตึงๆ บวก6ไปก็เยอะ ชัดเทิร์นไหม อ้าวเอชชูครับโอเคจะได้ไม่ต้องไปเปิดหา นะฮะแล้วก็ ธาตุมืดมา ไปครับขอแบนชี่ได้ไหม อยากได้มากเลย ขอแบนชี่ได้ไหม โอ้ บวก6ครบไปแล้วครับ <laughs> ไปดูตั๋ว5ดาวกันดีกว่าครับสุดท้ายแล้ว โอ้โห ช่างมืดมน โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่ครบของดีด้วยนะ นาวินะ เยี่ยมไปเลยฮะ ไอ้เคน โอเค ต้องรอพูดจบแล้วดาบิ มาครับ โอ้โห โฮรัสครบไปนานแล้วครับ เฮ้ยจ้า เฮ้ย พาเกตฮะ ก็โอเคดีนะครับ ตัวใหม่ๆ ชอบ บางทีเปิดได้แต่ตัวเก่านะ บาเบล โอ้โห ตัวนี้นะ บอกตรงคือผมมีน้อยมากนะ บวกแค่1เอง เดี๋ยวจะเอาไปบวกครับ ไว้ลุย World Boss นะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ แถมนะ กล่องฉลองโชค 10 ล้านดาวน์โหลด มาครับ ที่เราบอกว่าอันไหนก็ได้ เอาหมด มา จะได้อะไรนะ 1 กล่องนะครับ เปิดไปเลย เฮ้ย แพ็คหนึ่ง อ้าว มีตั๋วเพิ่มดิ อีกสักใบแล้วกัน ไป กดทันทีครับ เอ้ย โมอะ ท่านผู้ชมเชื่อไหม ตั้งแต่ผมเล่นเกม Destiny Child มานะ ตั้งแต่มันเปิดเซิร์ฟนะครับ จนวันนี้นะ 2 ปีกว่านะ นี่คือโมอะตัวแรกที่ผมเปิดได้ครับท่านผู้ชม ผมได้โมอะมาจากกิจกรรมที่เขาแจกชาย 5 ดาวอะ ตอนไอเทศกาลครบรอบฉลอง 2 ปีอะ ผมไม่เคยเปิดได้โมอะเลยนะ นี่คือโมอะตัวแรก ที่เปิดได้เลยครับท่านผู้ชม โอ้โห คลิปประวัติศาสตร์จริง เป็นตัวเดียวนะที่ยังไม่เคยเปิดได้มาก่อนเลยนะครับ นี่คือตัวแรกจริง โอ้โห มา เอาหมด โอ้โหแบบ เฮ้ย น่าทึ่งมากจริง นะครับ มาครับ โอเค ก็ครบถ้วนนะกับการอัปเดตนะครับในรอบนี้นะ เดี๋ยวเราจะ ไป ต่อกันด้วยนะคลิปของ Ragna Break นะครับ เดี๋ยวยังไงขอลากไปเจอบอสเลเวล 40 ก่อนนะครับ แล้วก็ อยากจะปั้นชายหลายๆตัวหลายๆแบบรอด้วยนะครับนะ สำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับ หรือเพื่อนๆนะที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ แล้วก็ไม่มีชายแบบ ชุดตามคำใบ้ ในตู้กาชาเปิดก็ไม่ได้นะครับ ผมแนะนำตัวหนึ่งนะ ที่ จะช่วยได้เลยจริงๆ แล้วก็อยากแนะนำว่าให้ปั้นเก็บไว้นั่นคือลิซ่านะครับ จริงๆเธอเป็นชาย3ดาวนะ เดี๋ยวผมจะใส่มันนี้ให้เธอด้วยนะ เพราะว่าใช้มันนี้1เม็ดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ โอนิกเนี่ยมันใช้เท่ากันหมดนะครับ ไอตรงอันสุดท้ายนะ slide skill เนี่ยครับเธอจะ buff พลังโจมตีนะครับให้พันธมิตรทุกคนแล้วเพิ่มความเร็วในการชาร์จเกจด้วย ให้กับพันธมิตรธาตุน้ำ3คนคือ ไม่มีชาย5ดาว ไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำดาบิเลโอหรือ เมื่อกี้ใครนะ ทิสเบ้พวกเนี้ยครับคือแบบ ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าปั้นมานะใช้ได้ทั้ง World Boss Ragna Break เอาไปลุย Underground ลงอีเวนต์อะไรก็ได้เป็นปีกที่แบบ ผมว่าโอเคมากแล้วยิ่งใส่มานี้นี่คือแบบ เธอเด็ดเลยอะนะ เดี๋ยวผมจะใส่ด้วยนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะใส่ด้วยแล้วเดี๋ยวจะลองเอาไปลงลุย Ragna Break ด้วยนะครับตัวนี้นะ ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะคุ้มหรือเปล่าคือผมยืนยันเลยว่าลิซ่า3ดาวเนี่ยคุ้มแน่นอนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นแล้วไม่มีชายปีกดีๆนะครับ สำหรับธาตุน้ำนี่ผมบอกเลยว่าตัวนี้จัดไปได้เลยนะ โอเคครับน่าจะครบถ้วนเรียบร้อยนะครับยังไงคลิปอัปเดตนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวฝากไว้ด้วยลีลาของน้องวิลูป้าแล้วกันนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
私がこの地に生きている限り灰となれ。